ครับวันนี้พี่มีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับพอดีมีน้องคนหนึงถามว่านะครับเคยเรียน NA แล้วก็ PN ที่สถาบันหนึ่ง ช่วงก่อนที่จะเรียนพูดอีกแบบหนึ่งช่วงฝึกงานทำอีกแบบหนึ่งก็คือพูดกับ การกระทำไม่ตรงกัน2นะครับถ้าอยากจะเรียน NA หรือว่า PN อีกรอบนึงเนี่ย กลัวว่าจะเหมือนกับครั้งที่แล้วกลัวว่าจะล้มเหลวกลัวว่าจะเสียเวลาเพราะเพื่อนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ย ก็เจอ หรือก็กำลังเจอสถานการณ์เดียวกัน คล้ายๆกันว่าอย่างนั้น คำว่าคล้ายๆกันนี่พี่ไม่รู้นะว่าหมายความว่าไงแต่อาจจะหมายถึงว่าช่วงเรียนก็ได้นะอาจจะยากพอๆกันประมาณนี้พี่ตีโจทย์ประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้พี่อยากจะเล่าแบบนี้ครับ สมมุตินะ พี่จะตอบคำถามข้อที่2ก่อนแล้วกันนะครับ คือถ้าเราเรียนแล้วน่ะแล้วเรา จะเรียนอีกที่หนึ่งเนี่ย แต่พี่ไม่อยากให้เราเรียน2รอบนะแต่จะตอบคำถามนี้ก่อนเพื่อจะให้เห็นภาพ การที่จะเรียน NA หรือว่า PN เนี่ย การคัดเลือกสถาบันที่จะเรียนมีผลมากเลยนะครับน้อง ถามเลยครับข้อที่1ถามเลยสถาบันของคุณพี่ของครูบาอาจารย์ของคุณครูเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว พี่อยากจะให้เราเลือกที่10ปีครับอ่ะจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหากัน เพราะทำไมถึงเลือก10ปีบวกลบไม่เกินเนี่ยฮะเอาเต็มที่8ปีได้นะแต่ไม่น้อยกว่านี้5ปีน้อยไป เพราะว่าถ้าเปิดมานานหลักสูตรมันจะถูกปรับปรุงครับมันจะอัปเดตและทันสมัยอยู่เสมอครับ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าคนที่ทำ นะครับหรือคนที่สอนหนังสือเนี่ยเป็น หรือว่าคนที่ทำสถาบันพวกนี้ การที่เปิดนานๆแสดงว่าสถาบันเขามีชื่อเสียงมี คุณภาพมันถึงเปิดได้นานขนาดนี้ตัวปลอมมันจะตายตัวปลอมมันจะไม่ได้อยู่นานถึง5ปีถึง10ปีครับ ตัวปลอมเนี้ยทำแค่ปี2ปีก็หายตายจากไปแล้วอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับ ทีนี้ ข้อที่1คือเปิดมากกว่า10ปีไหมเนี่ยชัดเลยนะครับ เพื่อที่จะอย่างที่พี่บอกนะดูว่าสถาบันมีคุณภาพไหม เปิดได้อย่างยาวนาน2ถามเลยครับว่าเวลาฝึกงานส่งฝึกงานที่ไหนครับ ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะเราต้องการไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ส่งฝึกงานที่ คลินิกศูนย์ดูแลเด็กผู้สูงอายุ บ้านพักคนชราแบบนี้ไม่ใช่เราก็ไม่ถ้าเขาตอบว่าส่งที่นั่นที่นี่ตอบคำถามไม่ชัดเจนกำกวมเราก็ไม่ต้องเลือกแค่นั้นเอง นะครับและข้อที่3การันตีหรือว่าหางานให้ทำแบบ 100% ไหมไม่ใช่ให้จบมาแล้วให้เราเดินหางานเอง อันนี้คือเรื่องสถาบันที่จะเรียนพี่อยากจะให้เลือกแบบนี้ครับ นะจะได้ป้องกันการเรียนรอบที่2แต่พี่ไม่อยากให้เราเรียน2รอบนะ ทีนี้ กลับมาสู่คำถามรอบแรกครับสำหรับคนที่เคยเรียนไม่ว่าจะเป็น NA หรือ PN ถ้าเป็นได้นะพี่ไม่อยากให้เราเรียน สถาบันที่2พี่อยากจะให้เราเรียนสถาบันแรกให้มันจบ ทีนี้ทำยังไงคำว่าจบในความหมายของพี่คือให้เราได้ใบอะครับใบไม่ว่าจะเป็น NA หรือว่า PN ทีนี้พี่อยากจะให้เราทำแบบนี้ครับ ให้เรากลับไปที่สถาบันเราถ้าสำหรับคนที่เคยเรียนนะ แล้วบอกว่านะครับคุณครูคะ อาจารย์ครับทำไงผมถึงจะได้ใบได้วุฒิอะครับ พูดตรงๆเลยหรือถ้าเราทำผิดเราก็ถือดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาขอโอกาสในการที่จะเรียนอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะทำผิดช่วงเรียนหรือช่วงฝึกงานก็แล้วแต่ นะครับมันมีนะครับ หลายคนเนี่ยช่วงเรียนนะไม่มีตังค์ drop out ไปแต่ว่าจ่ายค่าเทอมมาแล้วครึ่งหนึ่ง พอปีถัดมาพร้อมเก็บตังค์ได้ก็มาลงทะเบียนเรียนขอโอกาสอีกที่หนึ่งก็จ่ายค่าเทอมส่วนที่เหลือ แล้วก็มีหลายคนนะครับที่เรียนไม่จบ drop out ท้องตอนก่อนที่เรียน นะครับก็ drop ไปพอคลอดลูกแล้วก็กลับมาเรียนใหม่ คือพี่อยากจะให้เราทำยังไงก็ได้ให้เราได้ใบ NA หรือว่า PN นะครับในสถาบันที่เราเรียนครั้งแรกครับ อยากจะให้มองตรงนี้ก่อนถ้ามันเหตุสุดวิสัยจริงๆแล้วเขาไม่ให้ เราค่อยมาเลือกสถาบันที่2ในการที่จะเรียนนะครับ